สวัสดีครับ Merry Christmas นะครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมอาจารย์วิทยาวุฒิไกรเกียง ขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้เป็นวันคริสต์มาส สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกท่านนะครับ วันนี้จะมีโอกาสได้เรียนรู้ถึงพระคำของพระเจ้า ซึ่งมีความสำคัญมากๆ คือพระคำที่เกี่ยวข้องกับการประสูติของพระเยซูคริสต์ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ 2 ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 14 เพื่อเราจะรู้จักสันติสุขแท้ที่มาจากพระเจ้าด้วยกันครับ
ลูกาบทที่2ข้อ1ถึง14
อยู่มาคราวนั้นมีรับสั่งจากจักรพรรดิออกัสตัสให้จดทะเบียนสำมะโนครัวทั่วทั้งแผ่นดิน นี่เป็นครั้งแรกที่มีการจดทะเบียนสำมะโนครัว เกิดขึ้นในสมัยที่คีรินิอัสเป็นเจ้าเมืองซีเรีย คนทั้งหลายต่างก็ไปจดทะเบียนที่เมืองของตน โยเซฟก็เดินทางจากเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลี ไปที่เมืองของดาวิดชื่อเบธเลเฮม ในแคว้นยูเดียด้วย เพราะว่าเขาเป็นวงศ์วานและเชื้อสายของดาวิด เขาไปจดทะเบียนพร้อมกับมารี หญิงที่เขาหมั้นไว้แล้ว และกำลังตั้งครรภ์ ขณะเขาทั้งสองอยู่ที่นั่น ก็ถึงเวลาที่มารีจะคลอดบุตร นางจึงคลอดบุตรชายหัวปี เอาผ้าอ้อมพัน และวางไว้ในรางหญ้า เพราะว่าไม่มีที่ว่างในโรงแรมสำหรับพวกเขา ในแถบนั้นมีพวกคนเลี้ยงแกะอยู่กลางทุ่ง กำลังเฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืน มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่พวกเขา และพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าส่องล้อมรอบเขา และเขากลัวนัก ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับเขาทั้งหลายว่า อย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมาอย่างพวกท่าน เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลาย เพราะว่าในวันนี้ พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่าน คือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า มาประสูติที่เมืองของดาวิด นี่จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกท่าน คือท่านจะพบพระกุมารนั้น พันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า ในทันใดนั้น ชาวสวรรค์หมู่หนึ่งมาปรากฏอยู่กับทูตสวรรค์องค์นั้น ร่วมสรรเสริญพระเจ้าว่า พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลาย ที่พระองค์โปรดปรานนั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะมีโอกาสได้เรียนรู้ถึงพระวจนะพระคำของพระเจ้า ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่2นะครับตั้งแต่ข้อ1ถึง14 เป็นเรื่องราวของการประสูติของพระเยซูคริสต์ซึ่งมีความสำคัญมากๆกับเราในวันคริสต์มาสนี้นะครับ พี่น้องที่รักครับ ในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกกับเราว่ามีสถานการณ์ที่เลวร้ายและวุ่นวายมากมายนะครับเลวร้ายยังไงวุ่นวายอย่างไรครับ พี่น้องโยเซฟต้องพานางมารีซึ่งตั้งครรภ์แก่มากและใกล้จะคลอดเต็มทีนะครับในการเดินทางไกลเพื่อไปสัมมโนประชากรตามคำสั่งของอาณาจักรโรมัน พี่น้องที่รักครับในการเดินทางจากเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลีไปยังเมืองของดาวิดที่เบธเลเฮมแคว้นยูเดียนั้นไม่ใช่ระยะทางใกล้ๆและไม่ใช่ง่ายเลยสำหรับคนที่ตั้งครรภ์แก่ใกล้จะคลอด ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ การเดินทางนี้สามารถไปด้วยความสำเร็จถึงแม้ว่าการเดินทางไปจะทำให้เธอไม่มีโรงแรมที่จะพักแต่ขอบคุณพระเจ้านะครับแผนการของพระเจ้านั้นสำเร็จอย่างไม่มีเงื่อนไขครับ ในวันนี้เราจะมีโอกาสได้เรียนรู้ถึงสันติสุขแท้ที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยกันนะครับในวันคริสต์มาสนี้พี่น้องที่รักครับ ท่ามกลางความวุ่นวายและสถานการณ์ที่เลวร้ายเหมือนในปัจจุบันนี้เราเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายและวุ่นวายมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบ้านการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตส่วนตัวของเราเราต่างคนต่างมีความวิตกกังวลท่ามกลางความวุ่นวายนี้ใช่ไหมครับ พี่น้องที่รักครับพระวจนะพระคำตอนนี้ได้หนุนใจเราอย่างมากครับ ท่ามกลางความวุ่นวายและสถานการณ์ที่เลวร้ายต่างๆการเดินทางไกลกับหญิงที่ตั้งครรภ์และทำให้ไปถึงที่หมายได้ช้านั้น แต่สิ่งต่างๆนั้นไม่เป็นอุปสรรคครับพี่น้องสันติสุขแท้ที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันวันนี้ให้สิ่งที่สอนใจกับเราอย่างน้อย3ประการด้วยกันจากพระวจนะพระคำตอนนี้นะครับ นั่นก็คือสันติสุขแท้ไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์บ้านเมือง แม้ว่าจะมีสถานการณ์รอบข้างไม่ว่าจะมีการเรียกสัมมโนประชากรจากอาณาจักรโรมันไม่ว่าในชีวิตของเราในทุกวันนี้จะมีความวุ่นวายทางการเมืองมากมายมีความเครียดมากมายเมื่อเปิดไปที่จอ Facebook เราเห็นคนที่แสดงความเกลียดชังกันหรือต่อว่าต่อขานกันเห็นความคิดที่แตกแยกต่างๆแต่พี่น้องครับสันติสุขแท้ยังสามารถเกิดขึ้นได้ในจิตใจของท่านเพราะสันติสุขแท้นั้นเป็นสันติสุขที่พระเจ้ามอบให้กับเราเป็นสันติสุขที่ไม่เหมือนโลกนี้ให้เป็นสันติสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขและเหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้น พี่น้องที่รักครับสันติสุขแท้ในลักษณะที่2นะครับก็คือสันติสุขแท้นั้นไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์รอบข้างและสังคม พี่น้องที่รักถ้าเกิดเราดูในพระธรรมพีตอนนี้เราจะเห็นว่าการเดินทางที่เชื่องช้าของโยเซฟและมารีนั้นทำให้เขาไม่มีที่ว่างในโรงแรมที่จะพัก แต่ขอบคุณพระเจ้าฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเป็นจริงและทำให้ชีวิตของนางมารีและโยเซฟนั้นสำเร็จนั่นก็คือการประสูติองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ราชาผู้เกิดบนรางหญ้า ขอบคุณพระเจ้านะครับท่ามกลางความวุ่นวายท่ามกลางความหนาวเหน็บของอากาศยามค่ำคืนท่ามกลางความไม่สะดวกสบายใน คอกสัตว์นะครับและโรงแรมไม่มีที่ว่างถ้าเกิดเรามัวแต่กังวลจากสิ่งที่เราไม่มีเราก็จะคงจะรู้สึกว่าเราไม่มีสันติสุขเลยครับแต่ขอบคุณพระเจ้าโยเซฟกับมารีนั้นได้หวนคิดว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพวกเขาและองค์พระเยซูคริสต์เจ้าประสูติผ่านทางนางมารี ขอให้เรานึกถึงสิ่งที่เรามีนะครับพี่น้องคือพระคุณของพระเจ้านั้นเพียงพอกับชีวิตของเราแต่ละคนทุกๆวันครับขอให้เราลึกถึงสิ่งผ่านๆมาที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับเราและในวันนี้พระเจ้าได้ทรงใช้สถานการณ์เลวร้ายต่างๆนั้นเพื่อจะฝัดร่อนเราและเพื่อจะเสริมสร้างเราให้เราเป็นคนที่ใช้ได้ ในทางของพระเจ้าและประการสุดท้ายนะครับสันติสุขแท้เป็นเรื่องของเราทุกๆคนโดยไม่มีการแบ่งบรรดาศักดิ์ฐานะวรรณะต่างๆพี่น้องถ้าจะเห็นนะครับก็คือว่าบรรดาทูตสวรรค์นั้นได้ออกมาแสดงความชื่นชมยินดีและกลุ่มแรกที่มีโอกาสได้ฟังข่าวดีข่าวประเสริฐถึงเรื่องของการประสูติขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นก็คือบรรดาคนเลี้ยงแกะครับพี่น้องบรรดาคนเลี้ยงแกะก็อาจจะเป็นประชาชนทั่วๆไปนะครับไม่ได้มีความสลักสำคัญไม่ใช่ขุนนางไม่ใช่คนที่มีบรรดาศักดิ์ไม่ใช่เป็นคนร่ำรวยแต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าทรงปรารถนาที่จะให้สันติสุขแท้นี้เกิดขึ้นท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงเหมือนในพระคัมภีร์ที่บันทึกเอาไว้นะครับว่าพระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลกนั้นสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงที่พระองค์ทรงโปรดปรานนั้นขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าปรารถนาจริงๆนะครับในวันคริสต์มาสนี้ไม่ใช่ความวุ่นวายที่เราเกิดจากการเตรียมงานครับแต่เป็นสันติสุขแท้ที่พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราเฉลิมฉลองและร่วมแสดงความยินดีในวันคริสต์มาสนี้ร่วมกันผมจึงอยากจะหนุนใจพี่น้องครับในวันคริสต์มาสนี้ที่เราจะเรียนรู้จากพระคำตอนนี้คือลูกาบทที่2ข้อที่1ถึงข้อ14ด้วยกันว่าสันติสุขแท้นั้นไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์บ้านเมือง2นะครับสันติสุขแท้นั้นไม่ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์รอบข้างเราไม่ขึ้นอยู่กับสังคมและ3สันติสุขแท้นั้นเป็นของทุกคน บนโลกนี้ครับเป็นของทุกๆคนโดยไม่แบ่งแยกวรรณะเชื้อชาติศาสนาและสิ่งที่เรามีขอบคุณพระเจ้านะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาส Merry Christmas ครับ